อันนี้เป็นบุญต่างบุญต่างบุญต่างบุญมาเจอกัน การที่เราเห็นคนจำนวนมากนี้ มาโดยไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน นะบางคนบอกนี่เป็นงานวัดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะพอดีทางโยมพ่อแสวง อะไรนะ โยมพ่ออาทิตย์แสงจันทร์หรือนาวาโทอาทิตย์แสงจันทร์นี้พร้อมกับคณะสายบุญมีจิตศรัทธาอยากทำสังฆทานและก็ถวายรูปลักษณ์สังขารรูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยขอถวายในวันนี้ และประจวบเหมาะด้วยกับญาติโยมที่มาร่วมขอพร เขาถูกรางวัลนะคะนะประมาณ 6-7 ล้านก็เลยอยากจะขอแก้บน นะขอถวายมโหรีขอถวายนางรำขอถวายกองยาวนะอันนี้ก็เลยกลายเป็นบุญมาเจอบุญนะกลายเป็นบุญมาเจอบุญและวันนี้ในเมื่อมีการบวงสรวงพระอาจารย์ก็ นะถือเอาวันนี้เป็นวันแห่งมหามงคล ให้ลุงพลได้ปล่อยเพลงในวันนี้และอาจจะมีการได้ร้องเพลงถวายซึ่งศิลปินนักร้องในวันนี้ก็มาเยอะนะเบนสัน เบนสันเมืองยโสก็มาหนุ่มทัศนชัยก็มาต่อไปนี้ลุงพลก็จะเป็นนักร้องเต็มตัว นะทั้งป้าแตนด้วยวันนี้ จะถือว่าเป็นวันดีเป็นวันที่ลุงพลได้ปล่อยเพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอนะหลังจากที่ลุงพลร้องปุ๊บ อาจารย์ก็จะให้ปล่อยเลย และจะปล่อยในช่องของลุงพลเท่านั้นนะใน นะซิงเกิลนี้ที่มี MV จะมีเฉพาะในช่องของลุงพลช่องอื่นจะไม่มีเพราะลิขสิทธิ์นี้ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของลุงพลและป้าแตนนะก็ถือว่าให้ทุกคนได้ยินดีด้วยกัน ฝาก FC ทุกคนด้วยนะ พวกยายๆเล่นโทรศัพท์เป็นกันไหมคะถ้าไม่เป็นรีบซื้อเดี๋ยวนี้ แล้วปรับนะคะมีหลายช่องนะคะนี่ใช่หมดเลยนะช่อง นี่ลุงพลสร้างบารมี ถ้าเป็นพระอาจารย์ไม่ได้นะคะจะขี้จะเยี่ยวแล้วเธอจะเอากล้องมาถ่ายฉันทุกจุดทุกหย่อมทุกย่านไม่ได้เลยนะคะ แต่ลุงพลนิ่งมากป้าแตนนิ่งมากนี่คือความยิ่งใหญ่ในใจของเขานะมีใครบ้างอยากให้คนอื่นมารู้เรื่องส่วนตัวตัวเองครับทุกคนต้องมีเวลาเป็นส่วนตัวแต่นี้ อาจารย์เห็น อาจารย์ดูว่า ลุงพลจะนิ่งแค่ไหนป้าแตนจะนิ่งแค่ไหน การที่คนมาถือกล้องโอ้โห คือคนเราเนี่ยถ้าไม่บริสุทธิ์มันจะพลาดนะคะใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีความบริสุทธิ์ใจนี่พลาดแน่ๆค่ะคุณหลอกคนได้ไม่นานหรอกค่ะแต่ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณถ่ายไปเถอะ ถ้าไม่มีอะไรต้องกลัวคุณถ่ายแล้วไม่ถ่ายทั้งวันก็ถ่าย ไอ้คนถ่ายมันจะเหนื่อยก่อน นะครับอันนี้ พอถ่ายแบบนี้ นะ ลุงพลเขาไม่ได้ให้เฉพาะยูทูบเบอร์ นะอาจารย์เห็นลุงพลกำลังพัฒนาตลาดนะซึ่งคนได้ขายของในที่ของลุงพลนี้ นี่คือความเสียสละถ้าเราไม่รู้จักลุงพลเราก็จะไม่รู้หรอกว่าความยิ่งใหญ่ในใจลุงพลเป็นยังไงแต่ถ้าเราไปเห็นบ้านกกอกตอนนี้นี่เจริญมากนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่เพลงนี้เป็นเพลงแรกของลุงพล นะขอให้เราช่วยกันฟังนะครับนอนหลับก็เสียบหูฟังไว้งั้นแหละค่ะนะเปิดแล้วเปิดอีกนะ นะ ถือว่าเอาบุญช่วยกัน วันนี้มีหลวงพ่อโผล่มาด้วย อ๋อท่านพระครู
อ๋อพี่อุ๊บ
ท่านพระครูอุ๊มา
คุณอุ๊บค่ะคุณอุ๊บมาถึงแล้วนะคะ
ท่านพระครูอุ๊อันนี้หยอกหยอกเฉยๆนะครับท่านไม่ใช่ท่านพระครูนะครับตอนนี้คือพี่อุ๊นะ พี่อุ๊กับอาจารย์ ชาไทย เป็นนายแบบและนางแบบที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่ไม่มีใครเหมือนอีกแล้ว ในโลกใบนี้คนคนนี้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน แต่วิบากกรรมมาเล่นงานเนาะ
หลงทางเหรอ ชาไทย
นะ วิบากกรรมมาเล่นงานอยู่ในป่ายาง นะ เดินได้แล้วหรือยัง เดินได้แล้วหรือยัง ไม่พี่อุ๊บนะเดินได้แล้วหรือยัง
เดินได้แล้วค่ะ
ตอนนี้เต้นระบำได้แล้วสาธุให้หายไวๆนะ
เมื่อวานไง ท่านก็ได้ดูอยู่เมื่อวานเนี้ย
เพราะรู้สึกว่ากำลงขา นะครับกำลงขาได้บีบได้นวด เปิดร้านนวดหรือร้านกาแฟก็ได้ไม่รู้ เพราะไปนวดอยู่ร้านกาแฟ ไปนวดอยู่ร้านที่กี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สาธุอาจารย์ว่าจะเป่าให้อยู่ นะ ว่าจะเป่าให้อยู่ไหนโยมพ่อลองเอาบาตรขึ้นถวายพระก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะเป่าขาให้พี่อุ๊บลองดูสินะ มีบุญนะพระอาจารย์เป่าให้ ถ้าคนอื่นนะ10,000นะ
แกหลงทางแน่เลยใช่ไหม ใช่